สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะฮะ เปิดกล่องก่อนอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวของ Shin Burning Gundam นะครับ ก็เป็นลำดับที่ สี่ นะครับ ใน Gundam Build Metaverse นะฮะ เอ่อตัวนี้เป็น High Grade นะครับ แล้วก็ เอ่อออกมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนคงได้ดูรีวิวไปแล้วนะฮะ ทีนี้ ผมก็จะเปิดกล่องนะครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้ตั้งความหวังไว้ว่าจะเริ่มนะครับ เป็น Speed Build นะครับ ตัวแรกของปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่จะทำ Speed Build คือ Speed Build ห่างหายไปนานมากนะครับ ไม่ได้ทำ Speed Build ให้ดูนานมากแล้วนะครับ อ่ะ น่าจะเป็นในรอบหลายๆเดือนแล้วกันนะครับ ที่จะทำ Speed Build ให้ดู ขอสัญญานะครับ ว่าเดี๋ยวจะทำ Speed Build ให้ย้ำกันอีกทีนะครับ อ่ะ สำหรับตัวของ Shin Burning Gundam เนี่ยก็จะเป็นของตัวเอก ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ อีโอเฮ้ย อิริเซบอกว่า คือถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ่อ เพราะว่าลืมในเรื่องแล้วก็ตัวของ Build Metaverse ผมดูแค่ตอนที่หนึ่งตอนเดียวเอง ตอนสองตอนสามยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ รูปร่างเนี่ยมันก็มาจากพวกของตัว Burning ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นหุ่นระยะประชิดนะ ตัวนี้ก็จะมีแพ็คหลังที่เป็นเหมือนของ เอ่อ Master Gundam นะครับ หุ่นของ Master Asia คล้ายๆกัน แล้วก็จะมีปีกนะครับที่ด้านหลัง แล้วก็เอามาทำเป็นเหมือนผ้าคลุมได้นะ ตัวนี้อ่ะ ก็จะมี part effect ให้ตามนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกเตะนะครับ part effect ปีก part effect ดาบนะครับ อ่ะ ตามนี้ดูกันให้เต็มที่นะฮะ แล้วก็ด้านข้างกล่องนะ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะครับ ตามนี้นะฮะ ตัวนี้ได้มา เอ่อ ราคา มีราคาแปะพอดีเลย นี่ แปดร้อยหกสิบ บาทนะฮะ ได้มา แปดร้อยหกสิบ ก็ราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ แปดร้อยห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ ไม่เกิน เก้าร้อย นะฮะ หุ่นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ pre-order ไว้นะครับ ก็เลยซื้อมาในราคาที่เป็นราคาหน้าร้านนะฮะ แล้วก็ อืม ไม่ได้โดนตัดล็อตนะครับ แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ ตอนนี้ในขณะที่คลิปนี้ออกวันนี้นะครับ น่าจะไม่มีแล้วในท้องตลาด มา เดี๋ยวมาเปิดกล่องนะครับ แล้วก็มาดูแผงกันข้างในดีกว่า ก็เปิดกล่องออกมานะครับ ถุงแรกก็จะเป็นในส่วนของ Part Effect นะฮะ นี่ แล้วก็ยังคงมี พี ซี นะฮะตามมาอยู่ ถุงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ part ขานะครับที่เป็นเกราะสีขาวนะครับ part ชิ้นเหลืองนะครับ ก็จะเป็นหน้าอกเขาแล้วก็ เอ่อฝักดาบนะน่าจะเป็นฝักดาบ แล้วก็แผง นะครับ อีกหนึ่งแผงนะที่เป็นในส่วนของเกราะ ตัวเนี้ยในส่วนของ part ที่เป็นชิ้นใสตรงเนี้ยกับพวก part effect เมื่อกี้นี้ผมลองเอาไปดู ไฟ แอล อี ดี backlight แล้วมันเล่นด้วยกันไม่ได้นะ อ่ะนี่ ถุงที่สามนะ อันนี้ก็ ถุงที่สี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็คหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละแผงอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ คู่มือ อ๋อ คามิกิเซไคโอเค ผมก็จำได้แค่แต่อิริเซนะ อ่ะ หุ่นของคามิกิเซไคนะครับ เป็นตัวเอกของ buildfighterstry นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Gundam buildfighterstry ใช่ใช่แหละ ใช่แหละ หุ่นของเขาก็อัปเกรดขึ้นมาอีกนะ มันมี คามิกิ Burning Build Burning อันนี้ก็จะเป็น SHIN BURNING นะ ตัวแผงนะครับ ทั้งหมดตามนี้ นี่ตัวแผงทั้งหมด น่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มี สิบสอง แผงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สติกเกอร์นะครับ ในส่วนของ part การต่อ โอเค เดี๋ยวนี้คู่มือเขาก็จะแบบ ลงรายละเอียด detail มาว่าในแต่ละส่วนน่ะที่เราจะต้องต่อ เขาก็จะบอกว่าให้เราอ่ะ เตรียมแผงอะไรมาบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เตรียมไว้สำหรับในการต่อหัวนะครับ นี่แล้วก็แผงสำหรับต่อลำตัวนะฮะ ก็ถือว่า เอ่อ เป็นคู่มือที่ง่ายขึ้นนะครับ ทำง่ายขึ้น อันนี้ก็ how to build gunpla แล้วก็ post action ต่างๆของตัวหุ่นก็จะอยู่ตรงนี้ ในส่วนของ part การประกอบก็มีการแยกแขนขาในการประกอบนะ แล้วก็ข้ามตรงนั้นไปแล้วกัน อันนี้ในส่วนของการแบบติดผ้าคลุมนะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดู ทีละแผงนะครับว่าในแต่ละแผงเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง เรามาดูกันที่แผงแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวของ พี ซี นะฮะ ก็เป็น high grade ทั่วๆไปเนี่ย หรือ high grade แบบ ยุคเก่านะครับ ก็จะมี พี ซี นะครับ เป็นส่วนประกอบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี ซี เจ็ด เนาะ อ๋อ พี ซี ศูนย์ศูนย์สอง นะ ถ้า พี ซี เจ็ด มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ ในส่วนของ พี ซี เป็นสติกเกอร์นะครับที่เป็นสติกเกอร์ฟลอยนะครับหรือว่าสติกเกอร์กระดาษก็จะมีมาให้อยู่เท่านี้นี่เล็กๆแบบฝ่ามือนะครับ ก็ ไม่ได้ถือว่าน้อยเกินไปหรือว่าเยอะเกินไปนะครับสำหรับ high grade นะครับเท่าที่ดูจากรูปตัวอย่างก็คือใช้เท่านี้ในการปิดลงไปเนี่ยก็ถือว่าครบแล้วนะครับสำหรับตัวหุ่น ก็ถือว่าดีนะ ในส่วนของ Part Effect นะครับที่เป็น จี หนึ่ง นะครับแล้วก็ จี สอง เนี่ย ชิ้นที่เป็นผ้าคลุมเนี่ย นะครับชิ้นที่เป็นผ้าคลุมเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับแต่ว่าเป็น ชิ้นที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือเป็น Part Effect ที่เป็นปีกกับ Part Effect ที่เป็นเหมือนผ้าคลุมนะฮะ แล้วก็ Part Effect ตรงนี้ จะเป็นตัวของหมัด ไว้ติดกับมือนะครับแล้วก็ชิ้นใหญ่ๆเนี่ย จะเป็น Part Effect นะครับที่ไว้ติดกับเท้านะครับ เอ่อความ เรียกว่าไงดีมันมีความพลิ้วนะฮะแล้วก็มีความเป็นคลื่นๆนะฮะมนๆนะครับเหมือนแบบเป็น Part Effect ที่ลื่นไหลแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวดาบนะครับที่เป็นตัว Part Effect อย่างนี้ เสียดายที่ มันเล่นเป็น Backlight แอล อี ดี ไม่ได้นะมันก็เลยมาแบบ อย่างนี้นะครับ ต่อมาเป็นแผง C นะครับก็เป็นแผงเก่านะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็เป็นในส่วนของ part ขานะครับชิ้นของตัวดาบที่แบบขาวจั๊วเลยนะฮะเป็นดาบขาวจั๊วนะฮะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนของเท้านะครับกระโปรงนะครับชิ้นของ หัวนะครับนี่ ตรงนี้ ชิ้นกระโปรงอีกอันนึง แล้วก็พวก ตรงของ แขนนะครับข้อแขนแล้วก็ข้อขานะครับ นี่ ก็เป็นแผงเก่าของตัวเดิมนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อันนี้แผง I อันนี้เป็น part ใหม่นะครับก็คือ เขาเก่าเนี่ยเราไม่ใช้แล้ว อันนี้มันจะมีติดเขามาเนาะ เอ่อ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันอ่ะ อันเนี้ย จะเป็นแผง I ก็คือจะเป็นเขาตัวใหม่นะฮะเป็นเขาตัวใหม่แล้วก็ เป็นชิ้นหน้าอกนะครับแล้วก็เป็นของฝักดาบนะฮะ นี่ก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับที่เป็นแผง I แล้วก็อันนี้จะเป็นแผง D นะฮะเป็นเอ่อตัวเก่านะครับเป็นตัวเก่า เป็นเท้าเก่าเป็นชิ้นอื่นเก่าๆชิ้นไหล่เก่าหมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ รายละเอียดเดี๋ยวเราก็มาดูตรงรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ ต่อมาเป็น part แผง F นะฮะ อันนี้ก็เป็นของเก่านะฮะ แต่ว่ามันมันเป็น part ชิ้นใสที่ดู ดูแล้วมันมีความเป็นลุงๆอ่ะนะฮะ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ แต่เสียดายที่มันไม่เรืองแสงเหมือนตัวไอ้ Galaxy ไอ้ buildfighterstry Galaxy อ่ะนะ น่าเสียดายถ้ามันทำชิ้นใสด้วยน่าจะเจ๋งเลยนะฮะ อ่ะ ก็ตามนี้ แต่ว่าจุดจุดใสตามตัวนี้ถือว่าเยอะนะ เยอะเลย ต่อไปก็อันนี้แผง B นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝักดาบนะตัวฝักดาบ แล้วก็ part อื่นๆนะฮะ ที่ที่เป็นตัวขนข้อต่อต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น part ที่มีแผงของมือแล้วก็จะเป็นแผง A ก็จะเป็นข้อต่อส่วนอื่นๆนะฮะ นี่ ตัวมือก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ยังเป็นแผงเก่านั่นแหละ ก็ตัวนี้เนี่ย เก่าเกือบหมดนะ ยกเว้นแบบ part ใหม่ที่เป็นพวก part ปีก เอ่อ backpack นั่นแหละนะครับ อ่ะ พูดถึงก็มาละ เอ่อ ตรง เอช สอง เนี่ยก็เป็น backpack นะ สีแดง แล้วก็จะมาคู่กับตรงนี้ เอช หนึ่ง นะครับ ก็เป็นส่วนของ backpack ทั้งหมดที่เราจะได้เห็นอยู่ตรงนี้นี่ ตัว backpack มันก็จะมีลูกเล่นนะครับ โดยจะต้องใช้จอยตรงเนี้ย เนี่ย ในการแบบทำเป็นผ้าคลุมนะครับ ก็เดี๋ยวตอนรีวิวนั้นจะทำให้ดูนะฮะว่าการกางผ้าคลุมนั้นเป็นแบบไง อันนี้ก็น่าจะเป็นแผงใหม่อันสุดท้ายใช่ไหมอ๋อ อันนี้ก็ยังเป็นแผงเก่า แผง อี หนึ่ง นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงพวก เอว เอวทั้งหมดนะฮะ เป็นแผง อี หนึ่ง ก็หมดแล้วทั้งหมด สิบสอง แผงนะครับ ตามนี้เลย จัดไว้เยอะนะ จัดไว้เยอะนะครับ แล้วก็แผงใหม่ก็คือในส่วนของ Part Effect กับตัว Backpack แล้วก็ตัวเขาชิ้นหน้าอกนะครับ มีเท่าที่สังเกตนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแผงที่ว่าเป็นใหม่นะ แต่ว่าทั้งหมดก็คือตามนี้เลยนะครับสำหรับตัวของ SHIN Burning Gundam นะครับ อ่ะ ตามที่บอกไว้ก็ตัวนี้จะมี Speed Build ให้ดูแน่นอน แต่ว่าขอเวลาสักพักหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเอ่อยังไม่ชินกับอุปกรณ์ใหม่ กับมุมกล้องใหม่ๆที่ที่ได้ทำให้ดูกัน ก็ประมาณนี้คร่าวๆ แล้วก็หวังว่า คงจะได้ดูแบบแตกต่างจาก ที่ได้ดูรีวิวจากช่องอื่นๆมานะครับ speedbuild กลับมาแล้วเอาใจช่วยให้ด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้วก็ยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ